สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดเผ็ดเป็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนเป็ดก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรารวนเป็ดแล้วน้ำมันเป็ดก็จะออกมานะคะ เดี๋ยวเรารวนเป็ดให้สุกๆก่อนนะคะ จะผัดเผ็ดเป็ดนะคะ หน่อไม้ส้ม ก็ใส่หน่อไม้ส้มไปหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็รวนเป็ดให้สุกๆก่อนนะคะ เพื่อกันเป็ดเหนียวค่ะ เพราะว่าเนื้อเป็ดกับเนื้อไก่นี่ไม่เหมือนกันนะคะ เนื้อเป็ดเขาก็จะมี เหนียวนะคะเขาจะเหนียวมากกว่าเนื้อไก่ แต่ว่าเวลาผัดนะคะ ผัดเสร็จแล้วก็เนื้อเป็ดนี่อร่อยนะคะ จะมีรสอร่อย มากกว่านะคะ มากกว่าเนื้อไก่ แต่ก็ต้องทำให้สุกเยอะๆหน่อย เดี๋ยวใส่น้ำสักหน่อยหนึ่ง เป็ดจะได้สุกทั่วๆชิ้นนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ไปครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ รวนอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วค่อยใส่พริกแกง เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงกับย่าพรก็มีพริกแกงเผ็ดค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดากระเทียมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ตำลงไปนะคะ เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ชิมเอา เดี๋ยวเราก็ชิมน้ำหน่อยนะคะ ว่าเขา มีรสอร่อยอย่าง อร่อยแล้วค่ะ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้นี่แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะๆได้ ใส่หมดเลยดีกว่า หน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้นี่ก็เอาไปต้มหนึ่งน้ำแล้วนะคะ ต้มน้ำทิ้งนะคะ เพื่อให้รสเปรี้ยว แล้วก็ รสที่ติดมากับหน่อไม้นะคะ แล้วก็กลิ่นหน่อไม้ ให้ออกไปบ้าง เราก็ใส่ พริกค่ะ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ ลงไป ลองชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าใส่หน่อไม้ลงไปแล้ว อร่อยค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำอีกสักหน่อยหนึ่ง ได้เอาไว้น้ำเอาไว้คลุกข้าวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยสักหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ พริกไทยอ่อนค่ะ ใบกะเพราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดเป็ดหน่อไม้ส้มของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ